สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณสุขศรีจาก PTC Travel ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโปรแกรมทัวร์แบบดีๆให้กับทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปเป็นนักล่าคาเฟ่กับโปรแกรมล่าคาเฟ่กันค่ะ ทริปนี้นะคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานและสาวๆที่ชอบและต้องการที่จะถ่ายรูปอัพลงโซเชียลค่ะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าทริปนี้จะเป็นทริปคาเฟ่ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปคาเฟ่หลากหลายสไตล์ในจังหวัดพัทลุงค่ะ ตามหาคาเฟ่ที่ใช่กับสไตล์ของคุณ ถึงพัทลุงนะคะจะเป็นเมืองรองแต่รับรองว่าไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนค่ะ ทริปนี้อาจจะเริ่มกันตอนเช้าๆนะคะ ดิฉันคิดว่านักท่องเที่ยวอาจจะง่วงได้ค่ะ ดิฉันจึงอยากจะพาทุกคนนะคะ ไปชิมกาแฟกันหน่อยค่ะ และสถานที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ ก็เราจะพาทุกคนไปร้าน O'Clock Cafe ค่ะ จะเป็นร้านลับๆเหมาะกับคนที่เป็นคอกาแฟมากๆค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านกาแฟแบบ slow bar ค่ะ กาแฟแบบ slow bar นะคะก็คือร้านกาแฟแบบที่ใช้อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากเครื่องเอสเปรสโซ่ในการชงค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้เครื่องมือที่ใช้เป็นแรงคนเป็นหลักค่ะ เช่นการดริปกาแฟนะคะ และการที่เราใช้คนในการดริปกาแฟนะคะ ต้องอาศัยความพิถีพิถันค่ะ ซึ่งการที่เราชงกาแฟแบบพิถีพิถันนะคะ กาแฟที่จะออกมาในแต่ละแก้วนะคะ ก็จะใช้เวลานานกว่าการที่เราใช้เครื่องนิดนึงนะคะ ซึ่งการดริปกาแฟแบบพิถีพิถันนะคะ ก็จะทำให้เราได้สัมผัสถึงกาแฟอย่างลึกซึ้งแน่นอนค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นกาแฟแบบโอมากาเสะค่ะ ซึ่งนะคะจะทำให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ตื่นเต้นไปกับการชิมกาแฟในครั้งนี้ค่ะ ว่าบาริสต้าของเรานะคะจะทำเมนูอะไรให้เราทานนะคะ และความพิเศษอีกอย่างของร้านนี้นะคะ ก็คือเราจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ความพอใจของเราค่ะ มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีดวงด้วยค่ะว่าบาริสต้าจะชงอะไรให้เรากินค่ะ และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ Route 41 ค่ะ เป็นร้านสไตล์คาวบอยนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอเมริกัน มีฮาลาลและมีการขายของที่ระลึกโดยเจ้าของร้านค่ะ เป็นที่นิยมในหมู่ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เช่น มาเลเซีย สิงคโปร์ ร้านนี้นะคะเกิดจากการร่วมหุ้นของผู้คนในหลากหลายอาชีพอย่างลงตัวมากๆค่ะ ที่นี่นะคะมีบริการร้านกาแฟ เค้ก และร้านอาหารจำพวกสเต็กค่ะ ที่นี่นะคะยังมีบริการห้องพัก นักท่องเที่ยวนะคะสามารถหามุมถ่ายรูปสวยๆ ทั้งภายในและภายนอกได้อย่างหลากหลายมุมค่ะ ดูเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะเดินทางไปที่อำเภอควนขนุนค่ะ ซึ่งจะไปกันที่หลงคาเฟ่ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์อังกฤษค่ะ ตกแต่งไปด้วยเสาโรมันค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสวนแนวอังกฤษเลยนะคะ ส่วนภายในของร้านนะคะ ก็จะมีสวนที่ถูกจัดวางตกแต่งมาอย่างสวยงามค่ะ ตัวอาคารของร้านนะคะ ก็จะออกแบบแนวโรมันค่ะ ตัวอาคารสีขาวดูสะอาดตา ซึ่งพร้อมต้อนรับลูกค้าที่เข้ามาเพื่อดื่มด่ำกับเครื่องดื่มร้อนและเย็นค่ะ ซึ่งสัมผัสกับกลิ่นอายธรรมชาติ เหมาะแก่การจิบกาแฟและถ่ายรูปค่ะ feel แบบอยู่เมืองนอกแต่ตัวอยู่แค่พัทลุงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงกันที่ลานนาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในทุ่งนาค่ะ เป็นจุดเช็คอินที่ติดวิวลานนาข้าว ที่เปลี่ยนสีได้นะคะตามฤดูกาลค่ะ ทั้งเขียวขจีในตอนที่เพิ่งปักดำ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอมเขียวในตอนที่ข้าวกำลังตั้งท้องค่ะ และเหลืองอร่ามในตอนที่ถึงยามเก็บเกี่ยวค่ะ ทางร้านนะคะมีรีสอร์ทในอาคารกระจกค่ะ แล้วก็นอกอาคารนะคะก็จะสร้างเป็นเรือนไม้โล่งๆค่ะ หลังคามุงจากนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะ แต่ห้ามจอดจริงนะคะทำไว้แค่ เป็นที่ถ่ายรูปเก๋ๆเฉยๆค่ะ โดยมีฉากหลังนะคะก็จะเป็นเขาอกทะลุค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงค่ะ ชาวบ้านนะคะมีความเชื่อกันว่าเขาอกทะลุเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นที่อยู่ของเจ้าแม่ดุดีเจ้าแม่แห่งเขาอกทะลุค่ะ ชาวพัทลุงนะคะเลยเปรียบเขานี้นะคะ เป็นเสมือนเขาหลักเมืองค่ะ เลยได้มีการใช้ภาพเขาอกทะลุและเจดีย์บนยอดเขานะคะทำเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังถือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของจังหวัดพัทลุงอีกด้วยค่ะ เพราะภายในถ้ำนะคะ มีการค้นพบพระพิมพ์ดินดิบค่ะ เป็นศิลปะสมัยศรีวิชัยค่ะ ราวๆพุทธศตวรรษที่ 12-13 ค่ะ ซึ่งพบเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าที่นี่นะคะ เคยเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ในเมื่อครั้งอดีตค่ะ เลยมีร่องรอยศิลปะวัตถุนี้ค่ะ ฟินกันต่อกับคาเฟ่เล็กๆ แต่ไม่ลับในจังหวัดพัทลุงค่ะ นั่นก็คือโรงคั่วกาแฟสวนไผ่ค่ะ ตัวร้านนะคะก็จะเป็นบ้านไม้หลังเล็กแบบเรียบง่ายค่ะ แต่มากไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาตินะคะ ตกแต่งสไตล์วินเทจค่ะ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและสายน้ำค่ะ และยังมีต้นไม้ไผ่นะคะ ที่เอนรับลมตลอดทั้งวันเลยค่ะ สมกับชื่อร้านมากๆค่ะ เป็นโรงคั่วกาแฟที่อยู่ท่ามกลางสวนไผ่จริงๆค่ะ และภายในนะคะก็จะมีงานศิลปะที่วาดลงบนกำแพงของร้านด้วยนะคะ ภายในร้านนะคะมีบาร์เล็กๆ ไว้บริการเครื่องดื่มของหวานและกาแฟที่มีความพิเศษของทางร้านนะคะ กาแฟที่มีความพิเศษของทางร้านนี้นะคะ จะคั่วด้วยมือสดๆค่ะ handmade ในทุกขั้นตอนค่ะ เป็นโรงคั่วที่นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถทำเองได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนของการชิมเลยค่ะ ได้คั่วเองบดเองต้มเองค่ะ ซึ่งกาแฟที่ทางร้านได้ใช้นะคะ ก็คือกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า 100%เลยค่ะ ซึ่งได้รับมาจากจังหวัดระนองนะคะ ท่านจะได้เข้าถึงรสชาติของกาแฟอย่างแท้จริงแน่นอน ส่วนกาแฟสดนะคะ ทางร้านจะใช้สายพันธุ์อาราบิก้า สัญชาติบราซิล บวกกับโคลัมเบียค่ะ ซึ่งคั่วสดในประเทศนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ทางร้านยังมีเครื่องดื่มอีกมากมาย พร้อมกับขนมไทยให้ท่านลองชิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมใส่ไส้ที่ทางใต้นะคะ เรียกว่าขนมค่อม กล้วยนึ่งค่ะ ขนมสัง ขนมปั๊ม ข้าวเหนียวสังขยา ขนมตาล โดยได้นำวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ มาผสมผสานในการขายด้วยค่ะ โดยการใช้ภาชนะนะคะ เป็นหาบเล็กๆ แบบน่ารักน่ารัก จากที่พ่อค้าแม่ค้านะคะได้หาบของไปขายนะคะ พร้อมกับฝาครอบนะคะที่คล้ายกับสุ่มไก่ค่ะ และใช้ภาชนะที่ทำมาจากธรรมชาตินะคะ และถ้านักท่องเที่ยวนะคะ สั่งเมนูที่เป็นข้าวนะคะ ทางร้านก็จะจัดเสิร์ฟมากับปิ่นโตเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ ที่ทางใต้เรียกว่าชั้นนั่น และที่นี่นะคะยังมีการขายของที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสาคูต้นค่ะ สาคูต้นนะคะ นิยมนำมาทำเป็นสาคูเปียกค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นขนมหวานที่ขึ้นชื่อประจำท้องถิ่นจังหวัดพัทลุงไปเลยค่ะ สาคูต้นนะคะจะได้มาจากต้นปาล์มสาคูจากธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็จะนำไปสกัดเป็นแป้งสาคูค่ะ แล้วก็จะนำไปร่อนเป็นเม็ดค่ะ แล้วก็นำไปตากแดด ซึ่งที่นี่นะคะ จะเรียกแป้งจากต้นปาล์มสาคูว่าสาคูต้นค่ะ เพื่อให้แตกต่างจากเม็ดสาคูที่ทำจากมันสำปะหลังค่ะ ซึ่งรับรองว่าสาคูต้นอร่อยกว่าแน่นอนค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือ The Cape พัทลุงค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมชายหาดเลยค่ะ ถึงพัทลุงจะไม่มีชายหาดนะคะ แต่ที่นี่จะให้บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ริมชายหาดเลยค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีหลาย ๆ กิจกรรมมารวมไว้ที่เดียวเลยนะคะ ที่นี่มีลานสเก็ตค่ะ แล้วก็มีให้เล่นเจ็ตสกีด้วยนะคะ ดิฉันขอฝากทริปล่าคาเฟ่ไว้ให้ทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 319 บาทเองค่ะ ราคานี้ไม่รวมค่าอาหารนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ